สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่เลยนะครับ ก็มาพบกันนะครับสำหรับวันพุธที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับ เกี่ยวกับเหรียญชนิด หนึ่ง บาทครับ เอฟ ซี ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับ ในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับนะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็คือว่านะครับมีการค้นพบนะครับโดยนักสะสมนะครับของเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับรัชกาลที่สิบที่มีน้ำหนักมากกว่าเหรียญปกติถึงนะครับ ศูนย์จุดห้า กรัมนั่นเองครับ เอฟ ซี ก็นะครับ จากการนะครับสอบถามและก็จากการ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของนักสะสมในกลุ่มนะครับที่เป็นแอดมินนะครับ เอฟ ซี ครับผมก็คือว่า เหรียญที่นะครับมีการค้นพบนี้นะครับ เอฟ ซี ก็มีการพบเจอนะครับยังไม่มากพูดง่ายๆคือพบเจอในระบบนะครับเพียงไม่กี่เหรียญนะครับก็จากการที่นะครับ ได้สืบถามข้อมูลนะครับทั้งนักสะสมด้วยกันนะครับทั้งข้อมูลจากนะครับหนังสือคู่มือและก็ทั่วไปก็นะครับ ประมาณว่าเหรียญดังกล่าวนี้ครับ เอฟ ซี ก็คือมีการผลิตนะครับออกใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะครับ เอฟ ซี หลายร้อยหลายพันล้านเหรียญครับและก็กำลังการผลิตนะครับของโรงกษาปณ์ที่อยู่ในไทยเนี่ยไม่เพียงพอนะครับเมื่อการผลิตคืออัตรากำลังการผลิตที่อยู่ในไทยเนี่ยไม่เพียงพอก็จำเป็นต้องว่าจ้างนะครับโรงกษาปณ์ที่อยู่ต่างชาตินะครับก็อาจเป็นไปได้ว่านะครับบล็อกนะครับที่ใช้ในการพิมพ์นะครับผม เอฟ ซี อ่าหลายๆบล็อกนะครับ เอฟ ซี คือหลายๆล็อตหลายๆบล็อกนะครับก็อาจมีผลกระทบนะครับทำให้เกิดความหนานะครับและน้ำหนักของเหรียญที่ต่างกันไปได้นะครับ เอฟ ซี อย่างไรก็ตามนะครับความผิดปกติในความหนาและก็น้ำหนักของเหรียญนะครับที่มากกว่าเหรียญในรุ่นนะครับชนิดเดียวกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดเหรียญหนึ่งบาท ที่ผมนะครับถ่ายให้ เอฟ ซี ดูตอนนี้นะครับหรือเหรียญชนิดอื่นนะครับที่อาจจะเจอเนี่ยนะครับ คงต้องนะครับรอดูกันต่อไปว่าจะมีเพิ่ม เข้ามานะครับกี่เหรียญและก็มากน้อยแค่ไหนนะครับ เอฟ ซี ก็นี่ก็คือข่าวสารนะครับวงการเหรียญนะครับที่ผมจะมาแจ้งให้กับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ครับผมก็คือนะครับเป็นข้อมูลนะครับที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับควรศึกษาและก็ควร ได้ความรู้ในการติดตัวไว้นะครับยังไม่ใช่เหรียญที่รับซื้อนะครับยังไม่ใช่เหรียญแปลกอะไรนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องรอดูต่อไปครับ เอฟ ซี ก็คือนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญห้าบาทนะครับแบบบางนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับผมก็มานะครับดูต่อเกี่ยวกับเรื่องเหรียญห้าบาทนะครับที่ผมคุยค้างไว้เมื่อครู่นี้เองครับก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับที่ผมเกริ่นนำว่านะครับเหรียญห้าบาทแบบบางนะครับมีข่าวความเคลื่อนไหวยังไงใช่ไหมครับเมื่อวานนะครับผมก็ได้ดูช่องช่องหนึ่งนะครับในการสตรีมหรือไลฟ์สดนั่นเองก็ปรากฏว่าเอาเหรียญนะครับห้าบาทแบบบางนี่แหละครับผม นะครับแต่ผมไม่ได้ดูว่าเป็นพศไหนครับ เอฟ ซี ก็คือถ้าเป็นเหรียญห้าบาทแบบบางครับ เอฟ ซี ผมเคยให้ข้อมูล เอฟ ซี แล้วว่านะครับมีการผลิตตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ครับห้าสิบเอ็ดครับ เอฟ ซี นะครับราคาประเมินที่เป็น ยู เอ็น ซี ครับสองร้อยบาทครับผมปีสองห้าห้าหนึ่งนะครับจากข้อมูลในหนังสือนะครับคู่มือเหรียญกระสาบนะครับผม เอฟ ซี นะครับสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคาประเมินอยู่ที่สองร้อยบาทครับ เอฟ ซี นะครับแต่นั่นไม่ใช่ข้อมูลนะครับหรืออ่าส่วนที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือนะครับเป็นเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทแบบบางนะครับที่ช่องช่องหนึ่งเอามาสตรีมสดว่ารับซื้อจาก เอฟ ซี ของเขานั่นแหละครับก็คือเอามาให้ เอฟ ซี ดูนะครับแรกๆก็นะครับยังไม่ได้เข้าถึงรายละเอียดหรอกนะครับก็บอกว่าซื้อมานะครับเหรียญนี้พันหนึ่งนะครับอีกเหรียญนี้ก็พันหนึ่งนะครับ แต่พอดูท้ายคลิปนะครับก็ปรากฏว่านะครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับแบบพระเศียรขวางนั่นเองครับถ้าเหรียญห้าบาทแบบพระเศียรขวางแบบนี้ผมก็รับซื้อครับยินดีรับซื้อครับ เอฟ ซี ครับผมยินดีรับซื้อครับทุกท่านครับผมนะครับจ่ายนะครับรับซื้อจริงครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่านะครับเหรียญห้าบาทนะครับที่เป็นแบบรุ่นใหม่นะครับจะมีการผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับและก็เชื่อมมาถึงนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบก็เป็นแบบบางนะครับแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับผมก็เป็นแบบบางครับ ก็คือแบบหนานะครับจะตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะครับลงไปนะครับส่วนปี ห้าสิบเอ็ด ขึ้นมานะครับก็จะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับก็คือแบบบางนะครับแบบบางนี่แหละครับผม เอฟ ซี ครับแบบบางครับ น้ำหนักจะไม่เยอะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับแบบบางครับผมเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับ โอเคนะครับ เอฟ ซี โอเคนะครับก็เป็นแบบแบบว่านะครับ อ่ามีการนะครับสตรีมสดนะครับจากนะครับช่องของเขานะครับถึง เอฟ ซี นะครับเป็นการพูดคุยกันนะครับเป็นสภากาแฟเหมือนกับว่าจะเอาเหรียญที่ตนรับซื้อนะครับมาประกาศรับซื้อนะครับหรือออกมาโชว์นะครับให้กับ เอฟ ซี ช่องของเขานะครับ เอฟ ซี ครับแต่ถ้าเป็นแบบบางครับไม่ว่าช่องผมหรือช่องไหนก็รับซื้อหมดแหละครับขอแค่บอกข้อมูลนะครับ เอฟ ซี ไปนะครับตามตรงเท่านั้นเองนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูครับ เนี่ยครับถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่รับนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญปกติครับปกติก็คือว่า บล็อกหมุนเวียนนะครับผมเคยทำคลิปบอก เอฟ ซี ไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ว่าถ้าเป็นบล็อกหมุนเวียนหมุนแล้วนะครับก็คือพระเศียรจะต้องสลับกันเป๊ะเลยครับแต่ถ้าหมุนแล้วครับพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวหันขึ้นนะครับด้านบนแบบนี้นะครับกับด้านวัดเนี่ยมีราคาครับพระเศียรตรงนะครับผมรับซื้อครับถ้าเป็นเหรียญห้าบาทนะครับผมรับซื้อสูงกว่านะครับเหรียญสิบบาทถ้าเป็นเหรียญห้าบาทแบบพระเศียรตรงผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับถ้า เอฟ ซี มีก็ส่งมาขายเลยครับถ้าเกือบตรงก็รับซื้อนะครับ เอฟ ซี เหรียญละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทครับผม เอฟ ซี ครับถ้าพระเศียรขวางก็รับซื้อห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถนะครับไปค้นหาเหรียญที่ตัวเองเก็บสะสมไว้นะครับเผื่อมีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับผมซื้อจริงนะครับ เอฟ ซี นะครับก็วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีแล้วก็หลายๆวันผมก็รีวิวนะครับแต่เฉพาะพัสดุของ เอฟ ซี ที่ส่งมาขายผมทั้งนั้นเลยครับท่านที่ดูอยู่นะครับ เอฟ ซี ให้ความมั่นใจนะครับว่าช่องของผมรับซื้อจริงครับและก็จ่ายจริงโอนจริงด้วยครับผม เอฟ ซี ครับทุกท่านที่ส่งมานะครับมีตัวตนหมดครับไม่ใช่ผมมโนหรือเมคขึ้นเองนะครับเป็นข้อมูลจริงนะครับเป็น เอฟ ซี จริงๆนะครับที่ส่งเหรียญมาขายนะครับและก็ได้เงินจริงๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับคงต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็มาให้ข้อมูลกันนะครับวันนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการรับซื้อนะครับ เอฟ ซี ก็มาทักทาย เอฟ ซี เหมือนกันนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับผมก็ห่างหายกันช่วงนี้นะครับคลิปของผมอาจจะยังไม่หวือหวาเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเคลียร์นะครับเคลียร์เคลียร์นะครับภารกิจของตัวเองอยู่ครับตอนนี้ครับผมก็ยังไงก็ปลายปีนะครับก็จะน่าจะเจอกันนะครับแบบเต็มรูปแบบก็คือทั้ง stream สดนะครับทั้งรายละเอียดต่างๆนะครับ เอฟ ซี ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับช่องบรบือรักเหรียญนะครับไว้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ